บทที่ห้าสิบเก้า ตามถึงบ้าน ขอย้อนกล่าวถึงพฤติการของไอ้ใหม่ที่ไปค้นหนังสือในห้องสมุด และวิทูลจับได้ตามมาถามไถ่ความจริงกับยอดขวัญ และยอดขวัญได้แก้ตัวให้สำเร็จ จนวิทูลกินกาแฟรสมือไอ้หนูและกลับไป ทางนี้ยอดขวัญได้กล่าวกับไอ้หนูของเขาอย่างสั่งสอน เป็นไง เกือบโดนแล้วไหมล่ะ สบายไหมเรา เรื่อยๆฮะ ไม่เห็นตกใจเลยนี่ฮะ ไอ้หนูตอบอย่างเย่อหยิ่ง เก่ง เก่งมาก วันหลังเกิด จะให้โดนจับเสียให้เข็ด ให้เขาไปส่งโรงพักแหละ ถึงจะเหมาะ ยอดขวัญชักโมโหเกิดที่ทำคุณแล้วไม่ได้คุณ ก็จะไป ก็จะได้รู้ไปว่าเจ้าใจร้าย แต่ความจริงเจ้าก็ไม่เคยใจดีกับผมไม่ใช่เหรอฮะ ไอ้หนูว่า อ้อ ฉันใจร้ายกับแกงั้นเหรอ ยอดขวัญในตาเขียว ก็ไม่ใจดีฮะ แต่ผมน่ะเป็นคนกตัญญูนะฮะ เคยเคารพนับถือเหมือนพ่อยังไง ก็ยังเคารพนับถือเหมือนอย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงจนชั่วชีวิต ไอ้หนูกระล่อนเป็นน้ำ เราน่ะพูดฟังยากนะ ยอดขวัญงง เดี๋ยวมันด่า เดี๋ยวมันชม เดี๋ยวมันยกย่อง ไม่รู้มันจะเล่นท่าไหน ฮะ ก็ผมมันปากเสียฮะ พูดดีก็กลายเป็นร้ายได้ฮะ แน่ไปเลย ไอ้หนูหัวเราะ นี่แน่สุทัศน์ ฉันจะบอกให้เรารู้ตัวไว้นะ ต่อไปนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับห้องสมุดนั่นหรอก จะบอกให้ ฉันมีวิธีใหม่แล้ว ยอดขวัญว่า อะไรฮะ เจ้าฮะ อะไรนะฮะ ไอ้หนูคลานเข้าไปใกล้นายหนุ่มอีกนิด เฉยๆไว้ก่อนเถอะ แล้วฉันจะจัดการให้แกเอง วันหลังแกอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เคยทำอะไรก็ไปทำตามเดิม เขาไม่บอก เจ้าจะทำยังไงฮะ ไอ้หนูซัก เราไม่ต้องรู้หรอก แต่วางใจได้ว่าจะทำให้แกดีขึ้นทั้งนั้น อ๋อ งั้นเหรอฮะ งั้นสิ เจ้าฮะ ไอ้หนูเรียกใหม่ เรียกทำไมฮึ เขาถาม ผมอยากจะถามอะไรเจ้าสักนิดนึงฮะ ถามอะไรหรือ เจ้าเจ็บหัวใจมากไหมฮะ เจ็บหัวใจทำไม ไอ้เรานี่มันชอบลาม ชอบกล แก่หนังสืออ่านเล่นมากไปละ ใจแตกละสิ เขาดุ โธ่ ก็อกหักทั้งทีฮะเจ้าฮะ ไอ้หนูว่า อกหัก แกเอาอะไรมาพูดน่ะ ใครอกหัก ชายหนุ่มถาม อ้าว ก็เจ้าน่ะสิฮะ เด็กรุ่นยัน พูดเป็นบ้า พอที หยุดได้ ว่าแต่เราเถอะ ระวังตัวหน่อยนะจ๊ะ อย่าทะลึ่งให้มากนัก เขาจับได้ละแกเอ้ย เขาดุ ผมพูดเรื่องหัวใจ เจ้าถลายพูดเรื่องอื่นเสียนี่ฮะ ไม่ต้องปิดหรอก ใครๆเขารู้กันทั้งบ้านแล้ว เจ้าเองก็เคยบอกผม ไอเด็กดักคอ บอกว่าไง อ้าว ก็ว่ารักคุณเต็ม เมื่อไหร่ เขาแกล้งถาม เจ้าถามเวลาผม ผมจะไปจำได้เหรอฮะ ขนาดเจ้าเองก็จำไม่ได้แล้วนี่ฮะ ไอ้หนูยืนยัน เมื่อเมื่อต่างคนต่างจำไม่ได้ ก็เลิกพูดได้แล้วนี่ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยว ขอให้ผมนึกสักนิดก่อน เสียเวลา อย่าไปคิดให้เสียหัวเลย ปวดหัวเปล่าๆ เจ้าเคยบอกผมครั้งแรกเมื่ออยู่ในเรือว่า เจ้าแสงคำหรือใคร เจ้าก็ไม่รักทั้งนั้น ติดใจในความสวยและมีบ้าง แต่ไม่ถึงขนาดแต่งงานด้วย สุทัศน์ว่า เออ ทวนให้ดีนะ เพราะคนช่างจำ ทวนผิดทวนถูกฉันจะผลักเขาให้ เขาว่า ทีนี้ ก็บอกกับผมว่า ถ้าอย่างไรจะทำเป็นสนิทสนมกับคุณเต็มดวง เพื่อเป็นโอกาสให้ผมได้อยู่บ้านบุษยานานๆ ไอ้หนูยืนยัน เอาว่าเข้าไป ยอดขวัญไม่รู้จะกล่าวแก้ยังไง ก็ยุส่งไป ทีนี้พอเห็นหน้าเขาเท่านั้น อะไรอะไรก็ดูลางเลือนไปหมด ที่ว่าจะทำเท่าเป็นเท่านั้น กลายเป็นจริงๆ เขาไม่สนใจในคำเสนอรักสักหน่อย ก็โกรธมาลงโทษเด็ก เขาไปพบชายที่เขาสนใจมาก่อนเข้า ก็โกรธ งานคนไม่รู้เห็นด้วย งานคนไม่รู้ไม่เห็นด้วยเสีย อะไรวะ เอาใหม่นะ ทีนี้พอเห็นหน้าเข้าเท่านั้น อะไรอะไรก็ดูลางเลือนไปหมด ที่ว่าจะทำเป็นเท่านั้น กลายเป็นจริงๆ เขาไม่สนใจในคำเสนอรักสักหน่อย ก็โกรธมาลงโทษเด็ก เขาไปพบชายที่เขาสนใจมาก่อนเข้า ก็โกรธ งานคนไม่รู้ไม่เห็นด้วย เสียแก้มห่อเลือด น่าจะพิมพ์ว่าเล่นงานมั้งเนาะ ไอ้หนูว่า แล้วไง นี่น้ำแก้วของฉันนี่แน่ ยกให้ แก้คอแห้งเลย ขอบพระคุณฮะ สุทัศน์ดื่มน้ำตามใจ เฮ้อ ค่อยหายคอแห้งหน่อย เจ้าละชอบรู้ใจผมจริงๆ อ๋อ แน่ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนี่ ก็ต้องรู้บ้างล่ะ ยอดขวัญ เอา อันนี้อย่างวะ ฮะ เก่งฮะ เก่งมาก สมเป็นยอดขวัญของใครคนหนึ่งเหมือนกัน ไอ้หนูยอกย้อน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชายหนุ่มดุเสียงเอาจริงเอาจัง ฮะ หยุดฮะ ผมขอโทษที่เผลอไป เลยพูดเละเทะ ปากเราน่ะ มันวอนจะกินน้ำกินน้ำพริกไม่ได้ อ๋อ พูดต่อนะฮะเจ้า ตามใจแกสิ แกอยากจะพูด ใครจะเป็นเจ้าปากแกได้ล่ะ เจ้าอาจเป็นเจ้าปากผมได้ ไอ้หนูกล่าวจากใจ เอาเถอะ เชิญพูดไปเถอะ เวลานี้ฉันยังไม่ห้ามหรอก อยากจะฟังเหมือนกันว่าแกมีความคิดเห็นอย่างไร อยากอวดรู้นักนี่ ลองพูดไปสิ อาจจะถูกบ้างก็ได้ ยอดขวัญอนุญาต เจ้าอกหักเพราะรักคุณเต็ม แล้วคุณเต็มเขาไม่รักเจ้า สุทัศน์ได้โอกาส เออ แล้วไงอีก อ้าว ทำไมหน้าตาบ้องแบ๊วเหมือนแมวเขานั้นล่ะ เขารับ แต่ก็ต้องสงสัยที่ไอ้หนูหน้าแหย่ เจ้ารับว่าเจ้าอกหัก สุทัศน์เสียงแปลกไปในทันที เออ ทำไม แปลกด้วยเหรอ หึ ก็ไหนเราเดาว่าฉันอกหักไงล่ะ แล้วพอฉันบอกความจริง ทำไมเกิดทำสีหน้าสงสัยอะไรอีก เออ เรามานี่มันแปลก ดูไม่ออกแฮะ เจ้าอกหักจริงๆเหรอฮะ ไอ้หนู ไอ้หนูซักซ้ำในใจ เลือดหยดติ่งๆ เออสิว่า เป็นไง สงสัยอะไรหรือ สงสัยอะไร เจ้าถาม อกหัก ทำไมถึงพูดหน้าตาเฉยล่ะฮะ อ๋อ นี่เราจะให้ฉันร้องไห้ด้วยเหรอ อกหักน่ะ ก็ควรนี่ฮะ เพราะมันเจ็บมากนี่ฮะ อกหักน่ะไม่ใช่ย่อยๆ สุทัศน์กล่าว แกว่าฉันอกหักน่ะ มีเหตุผลอะไรฮึ ก็คุณเต็มไปสนใจคุณสินนี่ฮะ เขาเคยชอบพอกันมาก่อนนี่นา เออ เจ้าทราบเหรอฮะ เออ อ่า เออ แล้วยังไงล่ะฮะ ก็จะยังไง ก็ยังไม่เห็นเขาประกาศมั่นเลยนี่นา ตราบใดที่เขายังไม่ประกาศมั่น หรือยังไม่ได้แต่งงาน ฉันก็ยังมีทางต่อสู้เสมอไม่ใช่หรือ หรือแกว่าไง เจ้าฮะ ทำไมอีกล่ะ เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอฮะ ใช่ ฉันคิดอย่างที่พูดนี่แหละ เป็นยังไง ไอ้หนู นั่นแกทำไมหน้าซีดอย่างนั้นล่ะ เป็นอะไรไป ยอดขวัญถามอย่างสงสัย เปล่าฮะ เปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไร เออ ผมรู้สึกหิวๆขึ้นมาหน่อยเท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่เป็นอะไรเลย ดีแล้ว ไม่เป็นไรน่ะดีแล้ว ฉันกลัวแกจะไม่สบายน่ะ เออนี่ พูดกันถึงเรื่องนี้น่ะ พอหรือยัง ฉันชักจะง่วงนอนแล้วล่ะนะ เขาบอกเลิก เจ้ารักเขามาก ไอ้หนูไม่ยอมเลิกง่ายๆ กล่าวลำพึงดังๆ ลำพึงลำพันอะไรอีกล่ะ เขาถาม ทำไมแกเอาอะไรวัด ชายหนุ่มถาม เอา สองคน โอ้คนเดียวสองประโยคเขาถามแล้วก็ชายหนุ่มถามนะนี่ ฉันไม่ได้อ่านผิดนะ ก็ที่จริงเจ้าเล่าให้ฟังนี่แหละครับใช้เป็นเครื่องวัดได้ เด็กรุ่นอวดเก่ง เออดีนี่วัดยังไงไหนลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิชักอยากรู้แฮะที่ว่าฉันรักใครเขาน่ะแค่ไหน ยอดขวัญ ยอดขวัญขันที่มันอวดรู้ใจ เจ้ารักเขามากจนไม่ถือว่าเขารักใครมาก่อนใช่หรือไม่ หากรักน้อยคงจะถือโน่นระแวงนี่อะไรต่ออะไรให้เป็นข้อคิดข้อเปรียบเทียบไปเสียหมด ไอ้หนูต่อเรื่อง แกอย่าลืมนะว่าฉันน่ะอายุปูนนี้ปาเข้าไปสามสิบกว่าแล้วนะแกจะให้ฉันเป็นเด็กหนุ่มเพิ่งรู้จักรักได้ยังไง ชายหนุ่มตอบหัวเราะในความช่างพูดของมัน เอ๊ะเจ้าเคยรักมาแล้วงั้นเหรอฮะ อ๋อแน่ ตายจริงไอ้หนูตกใจอุทานเสียงดัง อะไรกันอุทานยังกับตัวเมียแน่ไอ้หนู เออ สุทัศน์สำลักในใจตนเอง นะดูทำเขาแน่แกกินอะไรเข้าไปฮะสุทัศน์แกกินอะไรเข้าไปฮึหน้าตาถึงได้บูดเบี้ยวไปเช่นนั้น เจ้าเคยรักมาแล้ว เธอกล่าวเลื่อนลอย เออนี่แกมันเป็นยังไงนะแกยังแกคิดยังไงนี่ฮึแกคิดว่าฉันน่ะอายุป่านนี้แล้วยังไม่เคยรักผู้หญิงกันเด้อเป็นบ้าขืนฉันยังไม่เคยรักมาก่อนฉันก็ผิดมนุษย์ธรรมดาเขาละสิว่า ก็ผิดปกติแน่ๆฉันไม่ใช่บรรลุโสดาบันแล้วนี่ยะ พ่อหนุ่มน้อยกระบาลใส ยอดขวัญหัวเราะตอบ ผมไม่ชอบไอ้หนูพูดง่ายๆ หน่อยแน่มันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยนี่ฉันขอถามหน่อยเถอะมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยแกกับฉันน่ะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนี่นะเขาว่า ถูกแล้วฮะมันไม่เกี่ยวกับผมเลยแต่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบผู้ชายที่เป็นนักรักมาตั้งแต่หนุ่มผมนะคนหนึ่งที่มีรักเดียวใจเดียวสุทัศน์โกรธ ไอ้แกน่ะมันวิเศษแค่ไหนเชียวถึงจะเป็นคนรักมีรักเดียวใจเดียว อ๋อคนมีรักเดียวใจเดียวน่ะวิเศษเหรอฮะไอ้หนูย้อนถาม วิเศษกับพิเศษมันเป็นคำคันเดียวกันนะฮะเจ้า ไอ้หนูไม่เข้าใจ เมื่อแกรู้ว่าวิกับพีเป็นคำคำเดียวกันที่แผลงกันได้ทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าความหมายมันจะผิดกันได้ ผิดกันยังไงฮะไอ้หนูถาม วิเศษในที่นี้ของฉันแปลว่าดีเลิศดียิ่งส่วนพิเศษใช้ในใช้ความหมายว่าพิสดารไม่เหมือนใครอีกนะสิรู้หรือยังพ่อคุณ อ๋อ ก็เหมือนเรื่องรักเดียวใจเดียวของแกนั่นแหละ เวลานี้แกยังไม่รู้จักโลก แกก็เพ้อฝันไปตามเรื่องของแกน่ะสิ ลองโตขึ้นมา มีอายุมากขึ้น แกจะผ่านอะไรต่ออะไรมากขึ้น ความคิดก็จะเปลี่ยนแปลงไป ผมไม่เปลี่ยนใจง่ายหรอกฮะ ไอ้หนูตอบงอนๆ ถูกละ รักครั้งแรกในชีวิตน่ะ มันอาจจะฝังใจไปนาน หากพลาดรักครั้งแรก บางคนถึงกับฆ่าตัวตาย แต่คนที่ไม่ตาย เสียตัวด้วยความคิดโง่ๆ สั้นๆน่ะ มันยังจะไปพบความหวานชื่นของรักครั้งต่อไปได้ทุกคน ยอดขวัญอ้าง ธรรมดาวิสัยขึ้นมากล่าว คนเราใจไม่เหมือนกันนี่ฮะ ไอ้หนูไม่ยอมฟัง ใช่ แต่กาละและเวลาน่ะ มันทำให้คนเปลี่ยนไปได้นะแก นี่แน่ ที่แกชอบน้ำหอมน่ะ มีอะไรบ้าง ไหนลองบอกให้ฟังหน่อยบ้างสิว่า เวลานี้แกชอบน้ำหอมยี่ห้ออะไร เขาถาม ผมใช้ออเดอร์โคโลนฮะ ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ฮะ ถ้าหากซื้อไม่ได้ล่ะ ผมก็ใช้โคโลนอย่างอื่นนะสิฮะ นั่นไงล่ะ ไอ้หอย มันก็อย่างเดียวกันแหละ เมื่อไม่ได้อย่างนี้ อย่างลองลองลงไป ก็พอถูไถไปได้ เรื่องรักนี่ก็เหมือนกัน แกยังไม่รู้จักโลก ก็จะฝังจิตฝังใจ แต่รักแรกพบสิ พอเตอขึ้นหน่อย ก็หาอย่างอื่นมาแทนได้ เขาให้เหตุผล ผู้หญิงเขาไม่เป็นเช่นนั้นหรอกฮะ สุทัศน์ลืมตัว อ้าว ผู้หญิงก็คล้ายๆกันล่ะ แต่ความกระดากอาย รู้สึกผิดชอบชั่วดี ความใจแข็งของเขาก็ทำให้แปลกออกไปบ้างเป็นบางคน แต่ไอ้แกน่ะมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้ววะ ถึงจะไปเอาผู้หญิงเขา ถึงจะไปเอาอย่างผู้หญิงเขาคิด หืม ไอ้กระเทย ชายหนุ่มว่า อ๋อ ผมเป็นผู้ชาย ขอโทษฮะ ผมลืมไป เออ วิเศษล่ะ ลืมตัวเองก็มีด้วย ว่าไง เข้าใจหรือยัง เข้าใจฮะ เข้าใจฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น แกรักคุณต้อมเขาเวลานี้นี่แหละ โอ้ เจ้าฮะ ถ้าจะหาเรื่องให้ผมกระบาลแยก ไอ้หนูร้องอุทธรณ์ หรือก็ไม่จริง ก็ได้ยินแกจีบต่อหน้าต่อตาหลายหนแล้วไงนี่หว่า เดี๋ยวก็คุณต้อมคนดีคนดี คุณต้อมสวยสวย นั่นไงล่ะ เออ จริงไหมล่ะ แกก็ปฏิเสธไม่ได้นั่นแหละ พออุปสรรคต่างๆมาขัดขวาง อะไรบางอย่างนั่นน่ะ แกต้องทำใจให้ลืม เพราะไม่ลืมก็สูบหัวใจของแกกร่อนไปในที่สุด โตหน่อยก็ลืมได้อย่างนี้แหละไอ้หนู ยอดขวัญอธิบาย ถ้าเผื่อผมไม่ลืม ช่วยไม่ได้ มันก็เวรกรรมของแกสิ เขาตอบ กรรมเวร ใช่แล้วฮะ กรรมเวรนั่นเอง กรรมที่ควรชักนำมาให้พบกับความรักที่ไม่สมหมาย กรรมของเรา ไอ้หนูรำพึงรำพันกับตัวเอง ยอดขวัญฟังแล้วให้สงสัยเป็นกำลัง แต่ไม่ทันออกปากถามอะไร ก็ได้ยินเสียงแหลมๆ มาตะโกนอยู่หน้าบ้านเดือน เจ้ายอดขวัญคะ เสียงต้อมนั่นเองไม่ใช่ใครอื่น ครับ คุณต้อม ดึกดื่นแล้ว มีธุระอะไรหรือ ผมปิดประตูแล้วนี่ฮะ ยอดขวัญตอบปฏิเสธ แหม ต้องมีธุระด้วยเหรอคะ ถึงจะมาได้ เด็กสาวถาม ฮะ ต้องมีธุระ เพราะคุณต้อมเป็นผู้หญิงสาวสวย และเพิ่งแรกรุ่นดรุณี จะทำอะไรจะตามอำเภอใจไม่ได้หรอกฮะ ต้องทำตามคำสั่งสอนและขนบประเพณีฮะ อุ๊ย ต้อมไม่ถือหรอกค่ะ เหรอ แต่ทว่าประตูติดกุญแจฮะ เขาลุกขึ้นไปใส่กลอนประตูอย่างแน่นหนา ตาย ทำไมใส่กุญแจด้วยล่ะคะนั่น อยู่กันผู้ชายทั้งคู่ เกิดปิดประตูใส่กุญแจนอน โอ๊ย น่าขำ ฮะ ไอ้หนูสิฮะมันทำประหลาด ใส่กุญแจประตูเสียนี่ ผมยังนึกเลยฮะ ถ้าเกิดไฟไหม้ใต้ถุนขึ้นแล้วก็จะลำบาก เออ กุญแจอยู่นี่ฮะ ตัวไอ้หนูก็นอนแล้ว เจ้าคนนี้ลงหลับแล้วก็เย็นใจปลุกไม่มีตื่นใจละครับ เขาโยนให้เด็ก อุ๊ย ไอ้ใหม่นี่ละขัดคอดีนัก เออ เปิดประตูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ต้องกลับนะคะ คุณต้อมมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าครับ เขาถาม เปล่าครับเปล่า เห็นเดือนหงายๆ นอนไม่หลับ เลยคิดจะชวนเจ้าไปเดินเล่นกันหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ เด็กสาวตอบ แหม ผมเสียใจจริงๆ ชายหนุ่มว่า งั้นต้องกลับแล้วนะคะ เชิญครับ พรุ่งนี้ผมจะเล่นงานไอ้หนู พรุ่งนี้ผมจะเล่นงานไอ้หนูมัน เรื่องใส่กุญแจประตูห้องนอน นี่ดูเถอะฮะ มันทางยังกับว่ามันเป็นผู้คุมผมงั้นแหละฮะ เห็นไหมคะ มันอย่างนี้แหละ แล้วจะไม่ให้ต้อมเกลียดน้ำหน้ามันได้ยังไง ต้อมลาละค่ะ กู๊ดไนท์นะคะ ครับ ราตรีสวัสดิ์ ชายหนุ่มตอบ เสียงรองเท้าแบบใหม่ของต้อม ห่างไปไกลจนเงียบเสียงแล้ว ไอ้หนูก็เอ่ยขึ้น เจ้าฮะ ผมไม่ได้ใส่กุญแจบ้าบออะไรนั่นเลย ทำไมถึงมาใส่ไฟผมได้ล่ะ อย่างเงี้ยแกก็เกลียดขี้หน้าผมแย่ไปเท่านั้นเอง ไอ้หนูอุทธร กลัวเขาโกรธงั้นเหรอไอ้หนู เขาถาม ก็ผู้หญิงสาวสวยโกรธน่ะ ไม่ใช่ของดีสำหรับผู้ชายเลยนี่ฮะ ยิ่งผมเป็นคนจนอยู่ด้วย ยิ่งไปกันใหญ่ ไอ้หนู ยอดขวัญเรียกด้วยตกใจ ฮะ อะไรฮะเจ้า นี่เราคงเป็นบ้าไปแล้วกระมัง ทำไมฮะ อ้าว ก็เขาเป็นน้องสาวเราไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มเตือน เออ จริงสิฮะ ผมลืมสนิทเลย ตายละฮะ นี่ถ้าเจ้าไม่เตือน แล้วผมดอดไปลากเขาเข้าแล้วก็ เก๊กซิมตายเลย จำไว้บ้างสิ เราน่ะ ออกจะไม่ค่อยจำอะไรเลยนี่ ไม่เอาละ เลิกพูดที นอนดีกว่า ยอดเขาขวัญสั่ง แต่เขายังไม่ทันจะหลับ ก็ได้ยินคนมาตบประตูเรียก ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนู ไอ้หนูอยู่ไหน นี่ตา ตาพ่วง ตาพ่วง คนของคุณเด่น ไอ้หนูอยู่ไหน ตาพ่วงมาหา เสียงใครมาโหวกเวกอยู่หน้าบ้านอีกแล้วนะ คืนนี้น่ากลัวจะไม่ได้นอนกันละ เดี๋ยวคนโน้นไปคนนี้มา ยอดขวัญชักโมโห เสียงตาพ่วงฮะเจ้า อ๋อ คนบ้าเหรอ ทำไมถึงออกมาได้ล่ะ แปลกจริงๆ ไอ้หนู ข้ามาหาเอง ออกมาสิ เร็วๆ มาช่วยข้าด้วย เดี๋ยวเขาตามจับอีก เดี๋ยวตา คอยเดี๋ยวจ้า ไอ้หนู เราจะออกไปพบมันจริงๆเหรอ มันเป็นคนบ้านะ เดี๋ยวเกิดมาบ้าขึ้นมา บีบคอแกตายจะว่ายังไง ยอดขวัญรั้งแขน ไม่หรอกฮะ เป็นไปไม่ได้ แต่พ่วงแกไม่ได้บ้าฆ่าคนนี่ฮะ แกมาหาผม เพราะแกเห็นผม พอจะเป็นสิ่งพึ่งได้ แกจะออกไปพบแน่เหรอ เออ แน่ ตกลงตกลง ฉันจะออกไปกับแกด้วย ขอบคุณฮะ แต่เจ้าไม่ต้องออกไปก็ได้ฮะ ผมไม่เป็นอะไรหรอกฮะ เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวแกเป็นอะไรไป จะช่วยไม่ทันการ ฉันจะออกไปด้วย ตามใจฮะ ทัดดาวยอมให้เจ้าน้อยเดินตามออกไปด้วย ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนู จ๋า ตาพ่วง ฉันออกมาแล้ว นี่ตาหนีเขามาหรือนี่ เธอถาม ตาคิดถึงเอง คิดขึ้นได้ว่า เองคนเดียวที่เมตตาปราณีกับข้า เองเป็นคนที่เป็นมนุษย์คนเดียวในบ้านนี้ พอที่จะเป็นที่พึ่งของข้าได้ ไอ้หนู เองช่วยบอกลูกคุณจิตด้วยนะว่า คุณเด่นฝากของไว้ให้ลูก คุณเด่นไม่เคยลืมลูกเลย มรดกทั้งหมดยกให้ลูกคนเดียว พินัยกรรมทำไว้แล้ว ตาพ่วงพูดเป็นเรื่องเป็นราว อยู่ที่ไหนพินัยกรรมน่ะตาพ่วง สุทัศน์ถาม บอกไม่ได้จนกว่าจะพบคุณหนูด้วยตัวเอง ข้าบอกเอ็งไม่ได้หรอก ไอ้หนู เอ็งช่วยตามหาตัวคุณหนูให้ข้าหน่อยสิ ให้มาพบกับข้า แล้วข้าจะบอก พามาพบก่อนข้าตายนะ ไอ้หนู แล้วมาพบตอนข้าไม่คลั่ง ยาที่พวกมันให้ข้ากินน่ะรู้ไหม มันอาจจะเป็นยาให้ข้าบ้าจริงๆ ขาดข้าเสียคนก็ไม่มีใครรู้เรื่องพินัยกรรม เขาก็อยู่กันสบาย เออ บอกคุณหนูด้วยว่าท่านเด่นฝากคุณแต้มด้วย เพราะเป็นน้องแท้ๆ ตาพ่วงแกประสาทแทรกด้วย จ้าจ้า เออ สุทัศน์รับคำ ตาพ่วง ยอดขวัญเรียก โอ้ ใคร ใครกัน ไม่เคยเห็น เขาจะฆ่าข้าเหรอ ไอ้หนู กลัวแล้วจ้ะกลัวแล้ว อย่าเพิ่งฆ่าฉันเลยจ้ะ ขอให้ฉันทำหน้าที่ให้สำเร็จก่อนเถิด ตาพ่วงกลัวลนลาน เปล่า ฉันไม่ใช่ผู้ร้ายอะไรหรอกตาพ่วง ยอดขวัญตอบ และเกือบจะโพล่งออกไปว่า ไอ้หนูคือลูกของคุณเด่น ก็พอดีตาเหมือนวิ่งมาตามซะก่อน ไอ้พ่วง มาสารวรอะไรเจ้าที่นี่ หน่อย คิดจะหนี กำแหงใหญ่แล้วนี่ มานี่ ลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่ลงมาเป็นโดนหวายนะเอง เหมือนตวาด ช่วยด้วย ตายแล้ว คราวนี้มันคงเล่นงานผมตายแน่ๆ ท่านครับ ช่วยผมด้วย มันจะฆ่าผมแล้ว ไอ้หนู ช่วยด้วย คุณช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยครับ ตายแล้ว พ่วงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องลงมา ไม่ลงมา ต้องฉุดกัน แกหวดด้วยหวาย ตาพ่วงร้องโอดโอยตลอดทาง นี่ต้องให้เฆี่ยนเสียให้เข็ดนี่ ทีนี้ต้องล่ามโซ่กันจริงๆล่ะ ไอ้เสือร้าย ต้องให้อดข้าวเสียให้ตาย เสียงตาเหมือนด่า ช่วยด้วย ตำรวจช่วยด้วย ไอ้ผู้ร้ายฆ่าคนตาย ตำรวจจับผู้ร้ายฆ่าคนตายทีเถอะ มันเกือบจะฆ่าฉันอีกคน มันฆ่าท่านเศรษฐีคนเดียวยังไม่พอ จะมาฆ่าไอ้พ่วงอีก นี่แน่ ไอ้ผู้ร้ายฆ่าคนตาย ฆ่าเศรษฐี ปากดีนัก นี่แน่ เสียงทุบตีว่าดังห่างออกไป โธ่ ตาพ่วง เวรกรรมจริงๆ นี่ฉันจะช่วยแกได้ยังไงดีนะ ไอ้หนูรำพึง นี่สุทัศน์ ทำไมเราไม่บอกตาพ่วงเราว่าเราเป็นลูกคุณเด่น ผมเคยบอกแกแล้วฮะ แต่แกไม่เชื่อ แกว่าต้องให้คุณแม่มาด้วย ถึงจะได้ฮะ ว้า อย่างนั้นก็หมดหนทางนะสิ ยอดขวัญบ่น แต่ แต่เจ้าก็ได้ยินแล้วนะฮะ เมื่อกี้ว่าคุณพ่อยกสมบัติให้ลูกเก่า ให้ผมคนเดียว ได้ยิน โธ่ ก็หูฉันไม่แตกนี่หว่า ยืนกันอยู่แค่คืบแค่นี้ จะไม่ได้ยินได้ยังไง แล้วเจ้าต้องเป็นพยานให้ผมด้วยฮะ ไอ้หนูอ้าง เป็นพยานเรื่องอะไร ชายหนุ่มงง อ้าว ก็เรื่องมรดกนะสิฮะ อะแฮม หรือว่าเจ้าเกิดเปลี่ยนใจ เห็นว่าผมไม่ควรได้รับสมบัตินี้ น่าจะได้แก่ ไอ้หนูเริ่มประชดประชัน ได้แก่ น่าจะได้กับใครฮึ พูดมานะไอ้หนู พูดมา อย่ามาทำกระแอมยั่วโมโห บอกมา ฉันว่า ฉันเห็นว่าสมบัตินี้น่าจะได้แก่ใคร ชายหนุ่มกระชากแขน ไม่ทราบฮะ สุทัศน์ไม่ตอบ แต่ต้องรู้สิ ไม่งั้นแกจะพูดขยักขยักไว้ทำไม เขาดุ เขาผมก็เดาใจเจ้าดูเท่านั้นละสิฮะ เจ้าเห็นว่าควรจะให้แก่ใครละฮะ ความเห็นของเจ้าน่ะ ลองบอกหน่อยสิฮะ เด็กรุ่นพูดแหย่หัวใจ อ๋อ ไม่สมควรจะได้แก่แกเด็ดขาดละ คนอื่นน่ะฉันไม่รู้ แต่แกฉันรู้ว่าไม่ควรได้ เอ๊ะ เจ้าฮะ ทำไม ไอ้หนูตะลึงงัน จะทำไม ก็เรามันอยากกระร่อนดีนักนี่ เห็นไหมล่ะ สมใจไหม อยากถามดีนัก สะใจหรือยัง แหม เดี๋ยวเดาอย่างโน้น เดี๋ยวเดาอย่างนี้ เดาตอกเสียให้เข็ดเลยล่ะ โอ้ เวรกรรม ไอ้หนูคราง กรรมทำไม ไป ไปนอน ไอ้หอยหลอดเอ้ย ชายหนุ่มฉุดเด็กสาวที่ปลอมมาในร่างของเด็กรุ่นหนุ่ม ให้เข้าห้อง ไอ้หนูตัวสั่นเทาเหมือนเจ้าเข้า เดินเข้าห้องห้องโดยดี แล้วรีบปลีกตัวหนีเข้าห้องส่วนตัว ลงกลอนแน่นหนา นอนน้ำตาซึม คิดโน่นคิดนี่อยู่ กว่าจะหลับก็ดึกสงัด จบบทที่ห้าสิบเก้า